สวัสดีค่ะครูอ้อยมาแล้วค่ะ มาพบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะลูกนะคะลูกในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องสีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าครูแดงมีอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูอ้อยให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายก่อนนะคะ เอาละค่ะ การปฏิบัติตามคำสั่ง ตามที่ครูอ้อยเคาะเหมือนที่เด็กเคยทำนะคะ ถ้าอย่างนี้คือเร็วนะคะสองครั้งติดกันคือเด็กๆหยุดอยู่กับที่นะคะ เอาละค่ะพร้อมไหมยังพร้อมแล้วลุกขึ้นค่ะ ตามไปเลยนะคะ ได้ไหมคะ เอาใหม่อีกรอบนะคะ ทีนี้ทำให้คล่องขึ้น พร้อมนะคะ ถ้าครูอ้อยเคาะช้าก็เดินช้าๆตามจังหวะนะคะ เด็กๆต้องฟังจังหวะด้วยนะคะ ไปค่ะ เดินไปรอบๆบริเวณห้องตัวเองนะคะ อย่าให้ชนนะคะ อย่าให้ชนใครกับเก้าอี้หรือกับโต๊ะนะคะ เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆทำท่าอะไรก็ได้ครูอ้อยทำท่ากระต่ายนะคะ เด็กๆทำท่าอะไรคะ นกบินอะไรก็ได้นะคะ เป็นไงคะ พร้อมหรือยัง พร้อมจะไปเรียนกันหรือยังคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปพบกับครูแดงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูแดงนะคะ เมื่อกี้นี้ได้ปฏิบัติตามคำสั่งกับคุณครูอ้อยไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้ครูแดงก็แอบแปลงร่างเป็นนกเหมือนกันนะคะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ สาระแห่งสีสันนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของชื่อของสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ชื่อต่างๆของสีกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าคลิปวิดีโอนี้มีสีสันสวยงาม และมีสายรุ้งตรงกลาง เด็กๆลองดูสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยของสาระแห่งสีสัน ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปชมนิทานสนุกๆกันเลยค่ะ
หนังสือนิทานสร้างสุขเพื่อเด็กปฐมวัย ตูมตูม บานบาน เค้าโครงเรื่อง นภาพร ครองธรรม ภาพ ปวรวฤก คันชิตากร โอ้โอ ดอกไม้ตุมตูม สีเหลืองหนึ่งดอก ดอกทิวลิปกำลังหลับไหล โอ้เด็กๆเห็นไหมนะ ดอกบานบานสองดอกมีสีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วล่ะ ดอกชบา สีชมพูสองดอกกำลังมีผีเสื้อสองตัวตอมอยู่ โอ้ ดอกไม้ตุมตูม สีอะไรนะ ใช่แล้วล่ะ ดอกบัว ตุมตูมสีเขียวสามดอก 1 2 3มีเหล่าคุณแมลงปอสามตัวกำลังบินรอบๆดอกบัว โอ้โห ดอกไม้บานๆสีส้ม มีทั้งหมดกี่ดอกนะ 1 2 3 4 คุณดอกบานชื่น สีส้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส ดอกไม้ตุมตูม สีอะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้ว สีฟ้า มีทั้งหมด5ดอก เจ้าดอกระฆังกำลังมีหอยทากไต่อยู่รอบๆ โอ้ ดอกไม้บานๆสีอะไรเอ่ย เด็กๆตอบได้ไหมนะ ใช่แล้วล่ะ ดอกไม้บานๆสีม่วง6ดอก ดอกผักบุ้งไงล่ะ เหล่าคุณมดกำลังไต่ตามดอกผักบุ้งอยู่เลย ดอกไม้ตุมๆสีอะไรนะ ถูกต้องเลย ดอกไม้ตุมๆสีแดง 1 2 3 4 5 6 7 ดอกกุหลาบสีแดง7ดอก ถูกคุณหนอนกำลังไต่ไปที่ก้านของมัน มีดอกไม้ตุมๆ ดอกไม้บานๆ อยู่เต็มสวนเลย หลากหลายสีสันเต็มไปหมด สดชื่นจังเลย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องตูมตูมบานบาน เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักสีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แต่ยังมีสีอีกเยอะแยะที่เด็กๆยังไม่รู้จัก ถ้าเด็กๆอยากรู้จัก เราไปเรียนรู้เรื่องชื่อสีกันต่อเลยค่ะ
กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูชวนเด็กๆ คนเก่งทุกคนมาหมุนวงล้อสีกันค่ะ เด็กๆเห็นวงล้อตรงนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อสีกัน แล้วถ้าออกมาเป็นสีไหน เด็กๆช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ว่าสีที่หมุนได้ เขาเรียกว่าสีอะไร เอาละค่ะ เด็กๆสังเกตตรงลูกศรสีดำบนวงล้อนะคะ ถ้าลูกศรชี้ไปที่สีไหน เด็กๆตอบทันทีเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหมุนกันเลย หมุนติ้ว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  จะออกเป็นสีอะไรนะ ปลายลูกศรสีดำชี้ไปที่สีนี้ค่ะใครตอบถูกบ้างนะว่าเรียกว่าสีอะไรเอ่ย ต้องแล้วค่ะ สีนี้ก็คือสีชมพูนั่นเอง สีชมพู เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พิง พิง สีชมพู เราไปหมุนวงล้อต่อกันเลยค่ะ เรามาหมุนวงล้อกันต่อเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มได้เลย สังเกตที่ลูกศรสีดำนะคะ ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงสีไหนเอ่ย สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ ม่วงนั่นเองค่ะ purple purple สีม่วง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปหมุนกันต่อเลย มาทายสีกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ารอบนี้จะเป็นสีอะไร จะหยุดยังคะเด็กๆ ตึ๊บ สีที่ลูกศรสีดำชี้คือสีอะไรคะ เด็กๆ คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษนะคะ yellow พูดตามนะคะ yellow เก่งมากค่ะ เราไปหมุนวงล้อสีกันต่อเลยดีกว่า มาทายหมุนวงล้อสีกันต่อนะคะ เด็กๆ ดูซิรอบนี้เราจะได้สีอะไรนะ สีนี้เลย ใครตอบได้บ้างคะ ค่ะ สีนี้ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ green green สีเขียวก็เป็นสีที่เราพบเจอได้ทั่วไปเลย เวลาที่เราออกไปมองต้นไม้ใช่ไหมคะ หรือที่ที่เป็นป่าไม้ เราก็จะเจอสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลยดีกว่า หมุนกันต่อเลยค่ะ มาทายดูนะคะว่าเราจะได้สีอะไร ชึบ เอ สีนี้คือสีอะไรคะเด็กๆ ฟ้านั่นเองค่ะ light blue light blue สีฟ้าเด็กๆก็จะพบเจอที่ไหนนะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปแหงนไปมองบนท้องฟ้า เราก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ เยี่ยมเลย รอบนี้นะคะจะให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการหยุดวงล้อสีนะคะ ให้เด็กๆพูดคำว่าหยุด ถ้าเด็กๆพูดหยุดเมื่อไหร่ครูแพ้ก็จะกดหยุดนะคะ แล้วเด็กๆก็ตอบสีให้ถูกนะคะว่าลูกศรชี้ไปที่สีอะไรนะคะ เริ่มเลย หมุนแล้วนะคะเด็กๆได้ยินเด็กๆพูดหยุดแล้ว เด็กๆดูสิคะว่าลูกศรสีดำชี้ไปที่สีอะไรคะถูกต้องค่ะ สีดำนั่นเอง สีดำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ black พูดตามนะคะ black สีดำก็เป็นสีที่เด็กๆพบเห็นอยู่ที่ร่างกายของตัวเองเลย เด็กๆลองดูที่ผมของเด็กๆสิคะ เป็นสีอะไรเอ่ย สีดำนั่นเองนะคะ คิ้วของเด็กๆก็เป็นสี ดำนะคะ หรือ เด็กๆลองส่องที่กระจกนะคะ เด็กๆอาจจะเห็นดวงตาของตัวเองนะคะ เป็นสีดำด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหมุนสีต่อไปกันเลย เรามาหมุนกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมพูดคำว่าหยุดนะคะ หมุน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 อึ๊ช ลูกศรชี้ไปที่สีอะไรเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ สีน้ำเงินนั่นเอง สีน้ำเงินภาษาอังกฤษก็คือ blue เด็กๆพูดตามค่ะ blue เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆ พอตอบคุณครูแพรได้ไหมคะว่าสีน้ำเงินเด็กๆพบเจอที่ไหนบ้างนะ เวลาที่เด็กๆไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเจอน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไปเราไปหมุนวงล้อกันต่อเลยค่ะ เรามาหมุนกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณครูแพรพูดคำว่าหยุดนะคะ หยุดที่สีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สีน้ำตาลนั่นเอง brown brown สีน้ำตาลค่ะ เด็กๆ เห็นสีน้ำตาลจากที่ไหนกันบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ต้นไม้นั่นเองค่ะ ลำต้นของต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ มีทั้งน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มนะคะ หรือกิ่งไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง หรือเด็กๆลองมองไปที่รอบๆตัวของเด็กๆสิคะ ดูซิว่าที่บ้านเด็กๆมีของใช้อะไรที่เป็นสีน้ำตาลบ้าง ลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปเราไปหมุนวงล้อทายสีกันต่อเลยค่ะ หมุนกันต่อเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณครูแพรพูดคำว่าหยุดด้วยนะคะ อึ๊ช สีอะไรคะเด็กๆ เย้ เยี่ยมเลยค่ะ สีนี้ก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ white White สีขาว เด็กๆลองมองไปที่ร่างกายของตัวเองสิคะ ว่ามีส่วนไหนที่เป็นสีขาวบ้าง ลองส่องกระจกดูที่ดวงตาของเราสิคะเด็กๆ ดวงตาของเราก็เป็นมีตาสีขาวด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ลองยิ้มที่หน้ากระจกดูสิคะ เราก็จะเห็นฟันของเราเป็นสีขาวนั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลย หมุนวงล้อกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะช่วยคุณครูพูดคำว่าหยุดด้วยนะ สีอะไรคะ ตอบได้ไหมนะ เก่งสุดๆเลยค่ะ สีนี้ก็คือ สีส้ม orange orange เด็กๆเจอสีส้มที่ไหนบ้างคะ บางคนบอกคุณครูแพรว่าผลไม้ใช่ไหมคะ ก็คือส้มนั่นเอง ส้มก็มีสีส้มนะคะ หรือเด็กๆลองมองข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านของเด็กๆตอนนี้สิคะว่ามีอะไรที่เป็นสีส้มบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลย เรามาหมุนกันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณครูแพรพูดคำว่าหยุดด้วยนะคะ สีนี้คือสีอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างนะ สีเทานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กพูดตามคุณครูนะคะ gray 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 ก็คือสีเทานั่นเองค่ะ เด็กๆได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีไปแล้ว มีใครตอบได้ถูกหมดเลยบ้างเอ่ย ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูสาวค่ะเมื่อกี้คุณครูอ้อยแปลงร่างไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นกระต่ายคุณครูแดงเป็นนกนะคะ คุณครูสาวเป็นแมวเหมียวนะคะอ้าวเจอกันในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ คุณครูสาวให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะ ให้เด็กๆรู้จักการเลือกใช้สีนะคะ ให้ตรงกับหน่วยเลยใช่ไหมคะ สาระแห่งสีสันนะคะ เลือกใช้สีให้สวยๆนะคะ ดอกไม้จะได้ออกมาสวยๆนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ แล้วก็ในช่องของผู้ปกครองด้วยนะคะเอาสำหรับกิจกรรมนะคะ สายชั้นอนุบาล1วันนี้นะคะ คุณครูสาว คุณครูแดง คุณครูอ้อย ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
I begin to.